เดี๋ยวจะมาเที่ยวอีกครับหลวงพ่อ
ถ้ามาก็ต้องมาลำบากแบบเนี้ย
อ๋อ ลำบากแต่ได้บุญครับอิ่มบุญครับรับประกันเลย
แล้ว ยิ้มบุญ นะ
ครับ
แล้วนะในอนาคตอันใกล้นะคนที่เขาอยากจะได้วัตถุมงคล
ครับ
มีรุ่นไหน จะมีออกมาฮะ
ก็เดี๋ยวมีลงในเฟซของกลุ่มแล้วก็เดี๋ยวมีประชาสัมพันธ์อยู่เรื่อยๆนะครับ
ครับนะก็ติดตาม
ครับติดตามนะครับ
นะก็ใครที่ติดตามหลวงพ่อนะหลวงพ่อเหินหรือหลวงปู่เหินก็ติดตามในเพจแล้วก็
ในกลุ่ม
ในสื่อของ Kampeenews ได้นะครับนะใครที่สนใจนะครับเนี่ยฮะลูกศิษย์ลูกหาก็มากันหลายท่านนะครับ
ครับ
นะมากันหลายท่านเคยมีประสบการณ์อะไรกับ วัตถุมงคลหลวง พ่อเหินบ้างไหม
ก็เนี่ยครับพอมีของ ตัวนี้ไปก็ถูกหวยนะครับ
โอ
ล็อก้เก็ตตัวนี้ครับ
ล็อกเก็ต
ครับผมนางเลิงอาร์ตแต่นี่สร้างถวายหลวงพ่อแค่9
โอ้
องค์ครับ
โอ้
ครับ
นะฮะนี่โอ้โหนะคุณมากนะครับรูปนี้ฮะ
สามตัวโต๊ดนะครับ
สามตัวโต๊ด
ใช่ครับ
นะอันนี้ก็ต้องใต้ดินนะเด็
ไม่ได้ถูกง่ายๆนะครับใช่ครับ
<laughs> โอ้เจ้าหน้าที่รออยู่แล้วนะครับ <laughs>
ครับ
ตอนซื้อนั้นอยู่เมืองนอก
เราได้หลักฐานเรียบร้อยแล้วครับ
ตอนที่ซื้ออยู่เมืองนอกไม่ได้กฎหมายไทยเอื้อไม่ถึง
อ๋ออยู่เมืองนอกนะตอนซื้ออยู่เมืองนอกนะเดี๋ยวครับนะก็ได้บารมีจากหลวงพ่อเหินนะครับหลวงพ่อเหินนะใครที่นะ ใครที่ติดตามทาง หนังสือนิตยสารต่างๆ ก็จะคุ้นหน้ากับหลวงพ่อนะฮะ นะหลวงพ่อเหินนะฮะเนี่ย
มีประสบการณ์ทุกคนครับพี่
มีประสบการณ์ทุกคนเลย
ก้มหน้านะมีประสบการณ์ทุกคน
เหรอ
มีเนี่ย
นะประสบการณ์ทุกคนเลยเหรอ
ครับ
นะ
ฟังถามได้เลย
อ้าวใครมีประสบการณ์อะไรบ้างเอาคนนี้ก่อน
อ้าวอาทิตย์ก่อนเลยครับ
นะอ่ะนี่ก่อนประสบการณ์อะไรบ้าง
เอาพี่ก่อนเลย ชีวิตดีขึ้นเลย
นะครับ
รวยครับ
รวย เอามาแบ่งกันในอย่างนั้นน่ะ <laughs> เอารวย
ศิษย์หลวงพ่อเหินรวย
เอาหน้าออกเลยเขาจะได้รู้
อ๋อ
ศิษย์หลวงพ่อเหินรวยทุกคนครับ
ศิษย์หลวงพ่อเหินเนี่ย รวยทุกคน
ขอให้มีศรัทธา
อ๋อมีศรัทธา
เต็มร้อยนะ
อ๋อฮะ
ถ้าคนแบบหล่อแหละก็ไม่ได้อะไรหรอก
ไม่ได้อ๋อ
ครับสังเกตดูได้ครับที่มากราบหลวงปู่เนี่ย
อ๋อ
ถ้าเต็มร้อยเนี่ยได้แน่ๆ
อ๋อ คือ
ขอได้
อ๋อคือเงินทองคล่องมือว่างั้นเถอะ
อธิษฐานขอได้เลย จริงๆใช่
นะในภาวะเศรษฐกิจอย่างนี้ โอ้เนี่ยฮะ
สุดจัด
สุดจัดประหลัดบอก
ประหลัดไม่มี
นะประ หลัดยังไม่ทำนะแต่ไม่ในอนาคตไม่แน่ใช่ไหมนะอันนี้ประสบการณ์เรื่องการ
ทำมาหากิน
ทำมาหากินตอนนี้ทำอะไรอยู่บ้าง
การ ผม ไลฟ์สดพระเครื่อง
อ๋อมีหน้าละคุณหน้าไลฟ์สดพระเครื่อง
ครับ
นะก็ดีไลฟ์
คุณหน้าเลยเหรอพี่ปกติไม่ค่อยมีคนไปดูไลฟ์แกนะ
คุณหน้า อ๋อเหรอ อ๋อไม่ก็มีคนดูเหรอแล้วผมไม่เจอที่ไหนวะเนี่ย <laughs> นะผมไปเจอที่ไหนเนี่ย
ก็
เนี่ย
การทำงานราบรื่น
ราบรื่นนะ
ทำอะไรก็สะดวกหมด นะครับบารมีของหลวงปู่ท่านเนี่ยสุดยอดแล้ว
อ๋อ เราเล่นกี่เกจิเล่นตอนนี้
ตอนนี้ถามว่าก็มีหมดนะ
มี หมด
พระใหม่ๆที่ว่าเกจิใหม่เนี่ยแต่ว่า คือตั้งแต่ไม่ได้มากราบหลวงปู่เนี่ยก็คือเน้น ไลฟ์สดเผยแผ่บารมีท่านอย่างเดียว
เน้น เผยแผ่บารมีท่าน
ครับ
ก็ได้บุญด้วยแล้วก็มัน
ได้บุญด้วยได้ทำเพื่อครูบาอาจารย์ด้วย ได้ตังค์ด้วย
ได้ตังค์ด้วย
ใช่
อันนี้มันก็ได้ครบนะ
ชัดเจนครับเพราะว่าเราทำมาหากิน
ชัดเจน ทำมาหากินนะคนเข้ามาในวงการนะก็มีทางเลือกในการทำอาชีพได้ด้วยนะอย่างที่ทำอยู่
ใช่ ใช่ครับ ใช่ครับ
นะฮะขอบคุณนะอ่ะนี่มีประสบการณ์ไหมครับ
ครับ
ก็มีด้านโชคลาภครับ
โชคลาภนะ
ครับ ครั้งแรกที่เรามากราบหลวง
อ๋อ
เอาแมสออกหน่อยแมสออก
พ่อก
ฮะ
มา
ับพี่จอนครับ
จะได้เห็นหน้าพี่หน่อย
อ๋อ
พี่จอน
ฮะ
ทีนี้
ได้ดู
พี่จอนนำเหรียญ นำเลิกนะครับเหรียญมงคลทางทิพย์มาถวายหลวงพ่อ
ครับ อ๋อ ครับ
นะครับ หลังจากรับไปหลวงพ่อท่านก็แจกลูกศิษย์ทุกคนนะครับ
อืม ครับ
ที่มากราบวันนั้นท่านบอกตอนที่ท่านให้ผมนะครับ
ครับ
ท่านบอกว่าเอาไป
อืม
แล้วจะได้ปลดหนี้
ครับ
นะครับ หลังจากรับไปนะครับเหรียญมงคลทานทิพย์ก็ เงินทองคือการค้าขายมันดีขึ้นครับ
อืม โอ้
จากหนี้300,000ผมปลดภายใน1 เดือน
โอ้แสดงว่าท่านรู้ว่าเรามีหนี้
ใช่ครับ
เราเคยบอกท่านไหม
ไม่เคยครับ
ไม่เคยแต่ท่านบอกเลยว่าเอาไปเพื่อจะปลดหนี้
ไม่เคยด้วยครับ ปลดหนี้ใส่ไว้เพื่อปลดหนี้
โอ้โหรู้
นะครับ หลังจากนั้นก็เงินเข้ามาเรื่อยๆค้าขายเรื่อยๆต่างประเทศโอนเงินมาเรื่อยๆ
โอ้
ซื้อขาย
แสดงว่าท่านรู้ว่าเรามีหนี้อยู่
ใช่ครับ
แล้วก็ปลดหนี้จริงๆโอ้
ปลดหนี้จริงๆครับ กับเหรียญมงคลทานทิพย์
มงคลทานทิพย์
ใช่ครับ
มงคลทานทิพย์เนี่ยเด่นเรื่องโชคลาภมากเลยครับ
อืม เหรอ
ครับจะเด่นเรื่องพวกนี้
อ๋อมงคลทานทิพย์นะ
แต่
อืม
อีกอย่างหนึ่งหลวงปู่ท่านจะบอกว่า ให้มึงกราบให้ตายให้กูให้พรมึงให้ตายให้มึงไม่ทำกินเนี่ย
อืม
มึงก็ไม่รวยหรอก
โอ้ต้องทำกินเน้น
ใช่ครับเน้นด้วย
โน เน้นเรื่องการทำมาหากินนะครับอันนี้ก็ได้เรื่องของการทำมาหากินเหมือนกัน
ใช่ครับ
นะก็คล่อง
คล่อง
นะฮะคล่องนี่ก็ประสบการณ์อีกท่านอ่ะนะท่านนี้ฮะมีประสบการณ์จาก
ครับสวัสดีครับ ก็เกี่ยวกับเรื่องการเงินนะครับ
การเงิน
บูชาวัตถุมงคลหลวงปู่ก็เงินผ่านมือ
อ๋อ เงินทัน
เงินเข้าไม่ใช่เงินผ่านเงินเข้าเยอะครับ
อ๋อ เข้าเยอะ
ครับ
นะปลายทางว่าเขาจะรอก็เลยขับกันมาเรื่อยเรื่อยเรื่อยนะ7 ชั่วโมงกว่า
ครับ
โอ้โหสุดยอดนะ
สุดยอด
นะนะสุดยอดตอนนั้นไม่พอมาสุดยอดตอนเช้าอีกนะ
อ๋อครับ
ตอนเช้ามาขึ้นรถแทรกเตอร์
นะ ขึ้นรถแทรกเตอร์เนี่ยนะมาแทรกเตอร์มาถึงนี่ฮะ
ครับ
โอ้โหนี่เดี๋ยวแฟนรายการจะได้ดูบรรยากาศเดี๋ยวผมจะเก็บภาพบรรยากาศการนั่งแทรกเตอร์ไปฝาก
ครับถ้าหากเราศรัทธานะ
โอ้โห อ่าฮะ
อะไรก็ง่ายครับ
อะไรก็ง่าย
ใช่ครับ
ครับ
เมื่อกี้ได้พูดคุยกับหลวงพ่อเหินนะ ท่านเหมือนมีอย่างรู้
ครับ
นะแล้วก็บอกว่ารู้จักเรามาก่อนแล้ว
รู้ได้โดยที่เราไม่ต้องพูดอะไรครับ
ไม่ต้องพูดอะไร
ไม่ต้องพูดหลายคำครับ ขึ้นมาหาท่านเลยครั้งแรกท่านก็รู้เลย
ท่านก็รู้เลย
ท่านก็ชี้แนวทางให้
อ๋อฮะ
ผมก็นำไปปฏิบัติและต่อยอด
อ๋อก๊อฟได้แนวทางอะไรบ้างที่มาคุยกับท่าน
ครับ แนวทางการปฏิบัติการวางตนในสังคม
อืม อืม
การทำงาน
อืม
บางทีบางอย่างคือท่านแก้ไขให้โดยที่ว่าผมไม่ได้ถามเลยแต่ท่านตอบมาแค่ผมจดจำ
อืม อืม
คำสั่งสอนของท่านเป็นคำแบบง่ายๆเป็นธรรมชาติเลย
อืม
แล้วนำมาปรับใช้ชีวิตในการทำงานทุกอย่างก็ดีขึ้น
อืม อืม
ครับ
อืม
ผมอาจจะไม่ได้มีโชคลาภเหมือนคนอื่น
ครับ
แต่คือการทำงานของผมทุกวันนี้มันง่ายขึ้น
ง่ายขึ้นราบรื่นขึ้น
ราบรื่นขึ้น
อืม
ไม่ต้องเจรจาหลายคำ
อ๋อ
หลวงปู่บอก3 4 5 คำจบ
3 4 5คำจบ
ครับ
นะฮะนี่
ครับผมถึงมาเป็นประจำเลยครับ
มาเป็นประจำเลย
ครับ
นะฮะโอ้ขับรถหลายจังหวัดนะเราอ่ะ
ครับ
อ๋อนะโยกไปมานะ
คือแบบผมเดินทางแบบม้าหมากรุกอะครับ
มามักลุกนะ
เดินกระโดดแบบเป็นตัว L อะ
อ๋อไป
ครับไม่เดินตรงๆไง
มา
เดินแบบโค้งอะวิถีโค้งอะ
อ๋ออ่าฮะนะเอาท้ายนี้ก๊อฟจะฝากอะไรเพราะว่าหมดเวลาของชั่วโมงแล้ว
ครับ
นะฝากอะไรกับนักสะสมบ้าง
โอ้ ศึกษาและสะสม
อืม อืม
เลือกที่ใช่
อืม
และใจชอบ
อืม
แล้วคุณจะมีความสุขกับการสะสมพระเครื่อง
โอ้นะฮะได้คำจำกัดความก๊อฟลพบุรีครับขอบคุณคร
สวัสดีครับ
ับ นะฮะเอาละฮะวันนี้นะอยู่กับรายการพระดีเกจิดังกับผมอนุชาทรงศิรินะครับวันนี้เรามาที่สูงหน่อยนะอยู่ที่เพชรบูรณ์นะท่านเห็นใจผมไหมล่ะจากระยองมาเพชรบูรณ์นะถ้าท่านเห็นใจท่านก็กดไลค์กดแชร์ไปเยอะๆเอาละครับนะท่านสามารถจะติดตามรายการได้ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ 11 นาฬิกาโดยประมาณจนถึงเที่ยงแล้วก็ยามค่ำคืนนะครับ 1 ทุ่มถึง 2 ทุ่มนะถ้าจัดในสำนักงานนะครับแต่ถ้าจัดนอกพื้นที่แบบนี้แล้วแต่เวลาสะดวกอำนวยแต่ว่าท่านสามารถจะติดตามได้ในเพจตลอดแล้วก็ใน YouTube นะเราจะมีหลั่นให้มีลงให้ท่านติดตามนะติดตามเราไม่ค่อยมีเรื่องดราม่ารุนแรงแต่ดราม่าของเราคือ นะดราม่าเข้ากราบเกจิอาจารย์หลายๆรูปนะติดตามฮะนะท่านจะไม่พลาดสิ่งดีๆจากรายการนี้วันนี้ขอทุกท่านโชคดีมีความสุขนะครับกราบลาไปก่อนด้วยเวลาเพียงเท่านี้ผมจะทิ้งภาพบรรยากาศนะที่กุฏิของหลวงพ่อเหินไว้แล้วเดี๋ยวผมจะสัมภาษณ์พูดคุยกับหลวงพ่อนะแต่ว่าไม่ได้ไลฟ์สดนะครับนะผมจะทำเป็นเทปแล้วก็ไปตัดเทปให้ท่านได้ติดตามในเพจหนังสือพิมพ์แล้วก็ใน YouTube วันนี้ขอทุกท่านโชคดีมีความสุขครับสวัสดีครับ